ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นข้อสงสัยต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับซึ่งคุณผู้ชมได้ฝากคำถามต่างๆมาใต้คลิปนะครับผมได้รวบรวม สรุปนะครับเป็นคำถามเมื่อวันที่12นะครับสรุปนำมาพูดคุยกันในวันที่13ตุลาคม64นี้นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันรับสมัครวันที่3แล้วนะครับวันนี้อบต.ทั่วประเทศเขาไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการรับสมัครนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีความประสงค์จะไปสมัครเป็นนายกหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ยังสามารถไปสมัครได้ตามปกตินะครับวันนี้เขาไม่หยุดราชการนะครับ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 16:30 น.นะครับและก็ยังเปิดรับไปจนถึงวันที่15ตุลาคม64นี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับในประเด็นคำถามต่างๆเรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมหลายคนยังเข้าใจไม่ชัดเจนยังไม่มั่นใจนะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าตรงใจคุณผู้ชมด้วยหรือเปล่านะครับ ประเด็นคำถามแรกเนี่ยไม่ได้เป็นผู้สมัครนะครับไม่ได้ลงสมัครไม่ได้เป็นตัวแทนผู้สมัครหรือเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งแต่อย่างใดแต่ว่าจะไปโพสต์นะครับไปโพสต์ทาง Facebook ทาง ช่วยหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้สมัครได้หรือไม่ อันนี้นะครับสามารถกระทำการได้เลยนะครับสามารถไปโพสต์เชียร์ไปโพสต์ช่วยหาเสียงได้เลยนะครับ ถ้าผู้สมัครเนี่ยเขาเป็นเพื่อนเป็น ญาติพี่น้องของเราก็สามารถไปช่วยกันได้เลยนะครับเพราะว่าการแจ้งหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขากำหนดเอาไว้เฉพาะผู้สมัครเท่านั้นที่จะต้องไปแจ้งถ้าผู้สมัครมีการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์เช่นการไปโพสต์ Facebook การไป ใช้ไลน์ในการหาเสียงนะครับเขากำหนดไว้เฉพาะผู้สมัครส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นผู้สมัครสามารถโพสต์ช่วยหาเสียงได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราเป็นลูกจ้างโครงการ ยกระดับเศรษฐกิจชุมชน สามารถสมัครเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่ ตรงนี้นะครับก็ต้องคงจะต้องไปสอบถามกับหน่วยงานที่เขาจ้างเรานะครับว่า ในลูกจ้างโครงการนี้เนี่ย เขาถือว่าเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่านะครับถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับเป็นโครงการของรัฐเป็นลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับเพราะกฎหมายกำหนดห้ามนะครับห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานลูกจ้างของส่วนราชการเนี่ยไปสมัครนะครับ ต่อมาภรรยา สมัครเป็น ผู้ สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สามีเนี่ยช่วยโพสต์หาเสียงได้หรือไม่ได้เลยนะครับโพสต์ได้เลยนะครับ ภรรยาเนี่ยแต่ถ้าภรรยาโพสต์เองก็จะต้องแจ้งหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ก่อนดำเนินการนะครับ ต่อมานะครับการแจ้งหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วหาเสียงได้เลยหรือเปล่า นะครับ การหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าก่อนดำเนินการให้ไปแจ้งนะครับเมื่อแจ้งแล้วเนี่ยเขาให้แจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพื่อทราบเท่านั้นนะครับการแจ้งเนี่ยเป็นการกำหนดให้ไปแจ้งเท่านั้นพอเขาลงรับนะครับพอเขาลงรับแล้วเนี่ยลงรับวันไหนท่านออกจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมาแล้วดำเนินการหาเสียงได้ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เขาอนุมัตินะครับ ต่อมานะครับแบบในการแจ้งหาเสียงต่างๆเนี่ยสามารถไปขอได้ที่ไหน แบบในการแจ้งหาเสียงนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์การมีผู้ช่วยหาเสียงการใช้พาหนะหรือการจัดเวทีปราศัยหาเสียงใน4ประเภทนี้เนี่ย ก็แบบต่างๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วองค์การบริหารส่วนตำบลในแต่ละแห่งเขาจะอำนวยความสะดวกจัดเตรียมแบบฟอร์มเหล่านี้ไว้ให้ผู้สมัครนะครับแต่ถ้าเขาไม่มีให้ท่านก็สามารถไปเขียน แบบต่างๆตรงนี้เนี่ยที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ทุกแห่งได้เลยนะครับในจังหวัดที่เราสมัครรับเลือกตั้งนะครับไปขอที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดก็ได้หรือท่านจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับแนบท้ายระเบียบ เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับกฎหมายเขาเผยแพร่ไว้แล้วเราสามารถดาวน์โหลดเอามาพิมพ์มา เขียนนะครับแล้วนำไปยื่นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับรถส่วนตัวใช้รถยนต์ส่วนตัวไปหาเสียงเลือกตั้งจะต้องแจ้งหรือเปล่าต้องแจ้งด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นรถยนต์ส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวของเราก็ต้องแจ้งนะครับถ้าเราจะใช้เป็นพาหนะในการหาเสียงแต่ถ้าเรายังไม่ได้ใช้รถนะครับไม่ใช้รถหาเสียงไม่หาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีผู้ช่วยหาเสียงไม่จัดเวทีปราศัยก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งในเรื่องต่างๆเหล่านี้แต่อย่างใดนะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าผู้สมัครมีคนเดียว นะครับถ้าสมัครเพียงคนเดียวเนี่ย แล้วจะได้รับการเลือกตั้งอย่างไรนะครับอันนี้เรามาดูข้อกฎหมายกันนิดนึงนะครับจริงๆเราพูดคุยไปตอบคำถามประเด็นนี้แต่คุณผู้ชมบางท่านก็อยากจะรู้ว่าในประเด็นกฎหมายเนี่ยเขาเขียนเอาไว้อย่างไรนะครับใน ระเบียบ คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 เนี่ยนะครับในข้อ 178 เขาได้เขียนเอาไว้นะครับใน วงเล็บ1เนี่ยนะครับกรณีเขตเลือกตั้งใดที่มีจำนวนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้1คนให้ผู้สมัครที่ได้รับคะแนนเลือกตั้งมากที่สุด นะครับ สมัครสมาชิกหรือผู้บริหารนะครับถ้ามีได้1คนเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าต้องได้คะแนนมากที่สุด และมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใด นะครับ จึงจะได้รับเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งนะครับก็คือได้คะแนนเสียงมากที่สุดและ คะแนนเสียง มากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดอันนี้ในเงื่อนไขแรกนะครับต่อมาเนี่ย ในประเด็นคำถามเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นวงเล็บ2นะครับเขตเลือกตั้งที่มีสมาชิกหรือสอบต.ได้มากกว่า1คนให้ผู้สมัครที่ได้คะแนนเลือกตั้งมากที่สุดเรียงตามลำดับในเขตนั้น และได้คะแนนมากกว่าคะแนนเสียงไม่เลือกผู้ใดเป็นผู้ได้รับเลือกตั้ง ตามจำนวนสมาชิกที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือสอบต.ในเขตนั้นในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมีได้1คนแล้วมีผู้สมัคร2คนนะครับคนที่จะได้รับเลือกตั้งต้องได้คะแนนมากที่สุดใน2คนนั้น และคะแนนมากที่สุดก็จะต้องมากกว่าคะแนนที่เขากา ในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือไม่เลือกผู้ใดด้วยนะครับทีนี้เข้ามาสู่ประเด็นคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามว่า สมัครเพียงคนเดียวเนี่ย จะได้รับการเลือกตั้งได้อย่างไรนะครับ ในวงเล็บ3นะครับ เขตเลือกตั้งใดที่มีผู้สมัคร สมาชิกหรือสอบต.เท่ากับจำนวนสมาชิกหรือสอบต.ที่จะมีในเขตนั้น ก็คือใน เขตเลือกตั้งนั้นมีอบต.สมาชิกได้1คนและก็มีผู้สมัคร1คน หรือเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครเป็นนายก1คนนะครับและเขา ผู้ที่จะได้รับเลือกตั้งก็มีเพียง1คนนะครับมีผู้สมัคร1คนเช่นกันทั้งนายกและสมาชิกสภาอบต.สมัครเท่ากับจำนวนที่เขาจะมีได้เลยนะครับ ผู้สมัครนั้นเนี่ยจะได้รับเลือกตั้งก็ต่อเมื่อได้คะแนนเสียงไม่น้อยกว่า10%ไม่น้อยกว่า10%ก็หมายความว่าตั้งแต่10%ขึ้นไป นะครับยกตัวอย่างเช่น100คนเนี่ยท่านจะต้องได้10คะแนนขึ้นไปนะครับที่ลงคะแนนเลือกเรานะครับ และเงื่อนไขต่อมาและจะต้องมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดด้วยนะครับก็คือช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเนี่ยถ้าเขากาไม่ประสงค์ลงคะแนนมากกว่าสมมุติว่าเราได้10คะแนน จาก100คนเนี่ยเลือกเรา10คนถือว่าผ่านแล้วนะครับ แต่ถ้าคะแนนไม่เลือกผู้ใดเนี่ยกา มากกว่า10คน นะครับเป็น11คน12คนขึ้นไปอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเราเนี่ยไม่ได้รับเลือกตั้งนั่นเองเพราะฉะนั้น จะต้องเข้าเงื่อนไขนะครับถ้าสมัครเพียงคนเดียว ก็จะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า10%ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและมากกว่าคะแนนที่เข้ากาช่องไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใด นะครับนี่คือเงื่อนไขของการได้รับสมัครนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับถ้าเราไปพิมพ์สติ๊กเกอร์หาเสียงติดข้างรถจะผิดไหมไม่ผิดครับดำเนินการได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานทำงานในบริษัทเอกชนเนี่ย จะมาเป็นรองนายกได้ไหม ซึ่งตนเองได้ข่าวมาว่ามีรองนายกเนี่ยมีได้2คนมีทั้งรองนอกและรองในตรงนี้ไม่เข้าใจความหมายตรงนี้นะครับนี่เป็นคำถามของคุณผู้ชมนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารองนอกรองในเนี่ยเขาหมายถึงอะไรเช่นกันนะครับแต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรองนายกเนี่ย จะต้องมาทำงานทุกวันนะครับนายกและรองนายกเลขาต้องมาทำงานทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าทำงานประจำเนี่ยท่านทำงานอยู่ ในบริษัททุกวันเนี่ยท่านจะมาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับก็คงต้องเลือกเอานะครับถ้าจะมา เป็นดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกเลขา ก็ต้องลาออกจากงานประจำนะครับ ต่อมานะครับถ้าไม่ได้แจ้งกกต.นะครับไม่ได้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องการหาเสียงที่เขากำหนดให้เราแจ้งต่างๆเนี่ยนะครับ กกต.จะตรวจสอบได้อย่างไรว่าไม่แจ้ง นะครับแล้วการแจ้งเนี่ยเริ่มแจ้งได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้า ในระเบียบกฎหมายต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าไม่ได้เป็นประเด็นการร้องเรียน นะครับกกต.เขาก็คงไม่ได้ไปตรวจสอบในเรื่องของการ ดำเนินการของท่านในการหาเสียงนะครับแต่ว่าถ้ามีการประเด็นร้องเรียนและเขามีหลักฐานนะครับว่าเราเนี่ยไม่ปฏิบัตินะครับเช่นหาเสียงมีผู้ช่วยไปเดินหาเสียงแต่ว่าไม่ได้แจ้ง กกต.ถ้ามีประเด็นการร้องเรียนต่างๆเหล่านี้เนี่ยกกต.เขาก็จะต้องมีการไปตรวจสอบนะครับแล้วถ้ามีพยานหลักฐาน ว่าเราไม่ได้ไปดำเนินการแจ้ง ก่อนที่จะดำเนินการนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะครับ ทีนี้เนี่ยการแจ้งเนี่ย แจ้งได้ตั้งแต่เมื่อใด จริงๆแล้วกกต.เขาประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งตั้งแต่1ตุลาคม64มาแล้วนะครับท่านก็เริ่มแจ้งได้ตั้งแต่1ตุลาคมมาแล้ว นะครับ แจ้งเมื่อไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปดำเนินการหาเสียงด้วยวิธีการนั้นๆเมื่อใดเช่นถ้าเราจะมีผู้ช่วยหาเสียง เราก็จึงจะไปแจ้งว่าเราจะใช้ผู้ช่วยหาเสียงเมื่อใดถ้าเรายังไม่ใช้ก็ยังไม่ต้องแจ้งนะครับ ถ้าเราจะโพสต์ Facebook ที่เป็น Facebook ของผู้สมัครเอง ท่านก็ต้องไปแจ้งกกต.ก่อนนะครับว่าเราจะใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการหาเสียงเลือกตั้งแต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งนะครับรถหาเสียง จะใช้เมื่อใดก็ไปแจ้งก่อนที่จะดำเนินการนะครับถ้ายังไม่ใช้ก็ยังไม่ต้องแจ้งนะครับ ต่อมาเนี่ยต้องแจ้งผู้ช่วย หาเสียงในวันที่เราไปสมัครแล้วได้เบอร์หมายเลขผู้สมัครหรือเปล่า ก็ไม่จำเป็นนะครับถึงแม้จะได้หมายเลขผู้สมัครแล้วเราไปเดินหาเสียงเองไม่มีผู้ช่วยก็ยังไม่ต้องแจ้งก็ได้นะครับจะมีผู้ช่วยค่อยไปแจ้งนะครับ ต่อมาพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ของเราเองต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงไหม กฎหมายกำหนดที่เราไม่ต้องแจ้งเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยมีเพียงสามีภรรยาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพี่น้องญาติพ่อแม่ของเราไปช่วยก็ต้องแจ้งเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาถ้าไม่มีผู้ช่วยหาเสียงแต่ว่าคนในครอบครัวเนี่ยช่วยกันเองนะครับจะคิดค่าใช้จ่ายแบบไหนถ้าบุคคลในครอบครัวเขาก็ไม่ต้องไปแจ้งเป็นผู้ช่วยนะครับแล้วก็เขาคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เรามาใช้ในการจัดทำสื่อหรือว่าแผ่นพับใบปลิวในการหาเสียงเลือกตั้งแต่ว่าคนในครอบครัวไปช่วยเดินหาเสียงเนี่ยก็ไม่ต้องมายื่นมาคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงนะครับ ต่อมาเนี่ยในช่วง ปลายเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ผู้สมัครนายก จะไปร่วมงานกฐินของวัดได้ไหมท่านสามารถไปร่วมกิจกรรมงานประเพณีต่างๆได้ตามปกตินะครับไม่ว่าท่านจะเป็นนายกเป็นสมาชิกเป็นผู้สมัครนายกหรือผู้สมัครสมาชิกสภาอบต.นะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะไปทำบุญไปมอบเงิน ตรงนี้ควรจะงดเว้นไว้นะครับแต่การไปร่วมงานไป กิจกรรมต่างๆก็สามารถไปได้ตามปกตินะครับ สามารถใช้ชีวิตตามปกติของเราได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยสมัครแล้วจะถอนการสมัครได้ไหมถอนไม่ได้นะครับถ้าสมัครเรียบร้อยแล้วท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นได้ออก หมายเลขผู้สมัครมาแล้วเนี่ยถอนไม่ได้นะครับ ต่อมาผู้สมัครสมาชิกสภาอบต.เนี่ยมีรถรับจ้าง นะครับซึ่งเป็นอาชีพเดิมเนี่ย มีรถเอาไว้รับจ้างในการโฆษณาต่างๆเนี่ยสามารถนำไปรับจ้างโฆษณาหาเสียงให้กับผู้สมัครรายอื่นๆเนี่ยได้ไหม ก็ได้นะครับถือว่าเป็นอาชีพปกติของเราอยู่แล้วเราก็รับจ้างตามปกติของเราแล้วก็คิดค่าใช้จ่ายต่างๆได้ตามปกตินะครับไม่ได้ผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับ ต่อมาติดป้ายหาเสียงก่อนสมัครผิดไหม ติดป้ายหาเสียงก่อนสมัครก็สามารถติดได้นะครับแต่ว่าถ้าเขามีการประกาศกำหนดว่าให้ติดป้ายตรงไหนเราก็ต้องติดตามนั้นนะครับตามที่อบต.เขาประกาศออกมาว่าสามารถติดป้ายหาเสียงเลือกตั้งได้บริเวณใดบ้างและที่ใดบ้างที่ห้ามไปติดป้ายก็ต้องเข้าหลักเกณฑ์ตรงนั้นนะครับก็ต้องดูว่าป้ายที่เราไปติดตั้งเนี่ย เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือเปล่าถ้าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์เราก็ไปปรับไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับตามที่ อบต.เนี่ยเขาอาจจะมาแนะนำนะครับว่าตรงไหนติดได้ไม่ได้อย่างไรคุณผู้ชมก็ดูในประกาศของอบต.เป็นหลักนะครับซึ่งเขาติดประกาศเอาไว้แล้วนะครับในการจะไปติดป้ายหาเสียงเลือกตั้งว่าสามารถทำป้ายขนาดใดได้บ้างนะครับป้ายเนี่ยทำขนาดเท่าใดจำนวนเท่าใดและสามารถไปติดตั้งตรงไหนได้บ้างนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมสอบถามว่า ไม่ทราบว่าเขาให้ทำป้ายได้เท่าไหร่ปรากฏว่า เขาให้ทำได้3แผ่นป้ายเนี่ยแล้วทำเกินไป1แผ่นป้าย นะครับตรงนี้จะทำอย่างไรจะถึงขั้นกับได้ใบแดงเลยหรือเปล่า ในเรื่องของแผ่นป้ายเนี่ยนะครับเขาประกาศกำหนดเราทำมาเกินเนี่ยนะครับเราก็นำไปติดได้แค่เพียง3ป้ายนะครับตามถ้าเขากำหนดให้เราทำได้แค่3ป้าย ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามที่เขากำหนดในเรื่องการติดป้ายเนี่ยนะครับเขาก็จะอาจจะใช้การตักเตือนหรือให้ติดป้ายให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะดูในเรื่องของเจตนานะครับในเจตนาของเราด้วยนะครับในการพิจารณานะครับก็อาจจะไม่ถึงขั้นขนาดได้ใบแดงนะครับแต่ว่าเขาก็อาจจะมีการ พูดคุยตักเตือนนะครับในการดำเนินการเนี่ยเขาก็จะต้องดูในเรื่องของเจตนาของเราด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลในประเด็นตรงนี้นะครับก็ดำเนินการให้ถูกต้องตามที่เขาประกาศกำหนดต่อไปนะครับ